ชีวิตนี้อย่าได้มี โลภะ โทสะ โมหะ สวัสดีวันอังคาร ข้อคิดโลกกับธรรม สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น การดับสนิทแห่งความเร่าร้อน เผาลนของกิเลสตัณหา อุปทานและอัตตา คือนิพพาน โอวาทธรรมของพระสุปฏิปันโน หลวงปู่คำแสน อินทจักโก วัดสวนดอก จังหวัดเชียงใหม่ ศีลบริสุทธิ์คือ สัจจะบริสุทธิ์ ถือหลักพรหมวิหารธรรมสี่ประการ อันบริสุทธิ์ เพื่อเสริมสร้างบารมีธรรม สัจจะบารมีนี้สำคัญ ถ้ามีสัจจะแล้วทำอะไรปฏิบัติอะไรก็จะได้ผลเสมอ แม้เรากำลังน้อย ทำไม่ไหว ก็ยังมีสิ่งที่มองไม่เห็น ตัวท่านช่วยประคองให้จนได้พบความสำเร็จนะเออ สร้างให้ดีสร้างให้จบ มันก็จะสิ้นทุกข์ ไม่ยากไม่ลำบากอีกต่อไป ทำดีไปเถิด ดีเองแหละ ศีลเป็นรากแก้วของชีวิต จะทำดีมีชื่อเสียงได้ก็ด้วยศีลธรรมนี่เอง ใครมีศีลผู้นั้นเป็นเทวดา ผู้ใดรักษาศีลได้มั่นคง ผู้นั้นมีสติสัมปชัญญะแล้ว เพราะศีลนี้ทำให้กาย วาจา ใจของมนุษย์สูงขึ้น ถ้ายังมุ่งหวังอยากได้สมาธิก็ต้องมีศีล อยากได้ปัญญาก็รักษาศีลเสียก่อน ได้ศีลแล้วธรรมะจะเกิดขึ้นในตัวเราเอง ธรรมะอยู่ที่ไหนล่ะ อยู่ที่ใจ อยู่ที่ตัวเรานี้ ชาติชราพยาธิมรณะ มันเป็นเรื่องเฉพาะตัว มีเป็นธรรมดา จะช้าหรือเร็วเท่านั้น ของใครของมันนะ ธรรมอยู่ในกายเรานี่แล้วทุกอย่าง สติปัญญา เอามาเป็นเครื่องวัด วัดมันไปทุกๆวัน เราจะได้รู้ว่าอะไรตกต่ำบ้าง เมื่อตกต่ำเราก็รีบสร้างให้ปกติอย่าพร่อง บุญกุศลเป็นของดีบริสุทธิ์จำไว้นะ